ณ ประตูวัดยามเช้า แสงอาทิตย์ทาบทอลงบนถ้วยทองคำใบหนึ่ง ที่ใจดีและเพื่อนๆ มาพบเข้า ความวาววับของมันสะท้อนภาพหมู่บ้านและใบหน้าของทุกคนที่เข้ามามุงดูอย่างชัดเจน ราวกับกระจกเงาชั้นดี ชาวบ้านต่างพากันมาดู บ้างก็ตาโตคิดถึงสมบัติล้ำค่า บ้างก็เพียงยิ้มชื่นชมความงาม ขณะที่เด็กๆ จินตนาการถึงการละเล่นสนุกสนาน แต่ในใจของใจดีกลับเริ่มครุ่นคิดว่า สิ่งสำคัญที่แท้จริงอาจไม่ใช่เนื้อทองคำบริสุทธิ์ ทันใดนั้น หลวงตาก็เดินออกมาจากวัดและกล่าวสอนว่า ความสุขที่แท้จริงมาจากคำว่า เพียงพอ ไม่ใช่จากการมีมาก คำสอนนั้นจุดประกายความคิดให้ใจดี เขามองไปรอบๆ และเห็นเด็กน้อยคนหนึ่งที่หิวโซ เขาจึงแบ่งข้าวกล่องและของเล่นเล็กๆ น้อยๆ ให้ไป ความรู้สึกอบอุ่นพลันเกิดขึ้นในใจ จากเหตุการณ์นั้น ชุมชนได้ตัดสินใจใช้ถ้วยทองคำเป็นเครื่องเตือนใจถึงการแบ่งปันและความพอเพียง ก่อนกลับบ้านในวันนั้น ใจดีได้เขียนข้อความบนบอร์ดของหมู่บ้านว่า ความพอเพียงวันนี้ พร้อมรอยยิ้มที่เต็มไปด้วยความสงบสุขในใจ